70 นาทีนะคะท่านอาจารย์นั่งได้โดยที่ ไม่ได้ลืมตาเลยค่ะ ก็คือครบ 70 นาทีเราก็ออกจากสมาธิค่ะ ช่วงแรกๆข้าพเจ้าก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งอะค่ะ 15-20 นาทีกว่าที่จะสำรวมไว้ที่ปลายจมูกได้กว่าที่เขาจะเกิด ความสุขขึ้นมาค่ะ ตอนแรกก็จะเป็นพวก กามสัญญาวิตกสัญญาระหว่างวันที่เขาจะผุดขึ้นมาแต่เขาก็จะพา ให้เพลินออกไปอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็ใช้มรรควิธีการดับผัสสะ1องค์ธรรมสลับกับ แผ่เมตตาอีก1องค์ธรรมก็จะเป็นการใช้มรรควิธี2องค์ธรรมตรงนี้ค่ะ เพื่อจัดการดับวิตกวิจารดับสัญญาความเพลินตรงนี้จนสภาวะเขารวมไว้ที่ปลายจมูกแล้วข้าพเจ้าจึงกราบพระองค์3ครั้งขึ้นทำ6ขั้นตอนอธิษฐานจิตแล้วก็กราบพระองค์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็คูขาเข้ามานั่งสมาธิต่อพออันนี้เป็น งามในท่ามกลางแล้วนะคะงามในท่ามกลางตรงนี้ข้าพเจ้าก็จะใช้มรรควิธีที่ท่านอาจารย์ให้ทำก็คือจะให้ ดับผัสสะครั้งหนึ่งสลับกับแผ่เมตตาติดต่อกัน5ครั้งค่ะก็ใช้มรรควิธีนี้ทำต่อเนื่องไปค่ะพอถึงมรรควิธีนี้ค่ะข้าพเจ้าก็ จะอยู่ที่องค์ทุกขเวทนาเจ้าค่ะท่านอาจารย์องค์ทุกขเวทนาก็จะเริ่มมีอาการปวดที่ระหว่างคิ้วค่ะปวดหัวตรงนั้นข้าพเจ้าก็ปล่อยค่ะใช้มรรควิธี ดับไปแล้วก็ไม่ไปเพ่งอะค่ะสักพักเขาก็จะไปจับเพ่งข้าพเจ้าก็จะ ใช้วิธี ปล่อยเขาอะค่ะกำหนดเสร็จแล้วก็ปล่อยกำหนดเสร็จแล้วก็ปล่อยแล้วพอเขาไป เพ่งอีกข้าพเจ้าก็ปล่อยอีกอะค่ะ ก็จะเป็นการยื้อกันอยู่ตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์แล้ว การนั่งสมาธิรอบเมื่อคืนนะคะก็มีความรู้สึกถึงกำลัง ข้างในที่สามารถ ทนได้อะค่ะ ทนต่อองค์ทุกขเวทนาแล้วก็ ทนต่อ ฌานฤาษีที่มีเข้ามาด้วยค่ะเล็กๆน้อยๆเป็นมารจิตอะค่ะ ก็จะมี ทำให้ข้าพเจ้าคันที่ขา คันที่ฝ่าเท้าแล้วก็หายไป อย่างเงี้ยเขาก็จะมาแค่แป๊บเดียวเลยค่ะแป๊บเดียวเขาก็ ทำให้รำคาญแล้วเขาก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ มรรควิธีก็จะใช้เท่านี้แล้วก็ถึง70นาทีก็นาฬิกาก็ดังแล้วก็ออกจากสมาธิแล้วก็ เจริญมรรคต่อข้างนอกเจ้าค่ะ ก็รอบเมื่อคืนก็จะมีเท่านี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเข้ามาทำให้เกิดมารจิตได้ ก็ตรงที่ท่านไปเพ่งเนาะเพราะนั้นวิธีแก้การเพ่ง หลังจาก ใช้การแผ่เมตตาแล้ว ทีนี้พอเขาเข้าไปเกิดอย่างเงี้ยพอเขาเข้าไปเพ่งปุ๊บท่านลืมตา ลืมตาให้สบายสบายนิดนึง พอเขาเริ่มสบายแต่ท่านก็เดินมรรคปกตินะ
เจ้าค่ะ
ก็แผ่เมตตาไปแต่ภาษาก็ลืมตานิดนึงแต่ไม่ต้องไปสอดสายดูอะไรลืมตาไปแค่ตรงข้างหน้า แล้วก็รู้สึกเขาเริ่มสบายก็หลับตา อยู่อย่างเงี้ย แต่พอเขาเริ่มจะไปเพ่งจะเกิดตัวเต็มท่านลืมตา
อืม
ลืมตาแล้วก็ท่องมาวิธีเหมือนเดิมแผ่เมตตาเหมือนเดิมอยู่สักพักหนึ่งรู้สึกสบายๆก็หลับตา ทำแบบนี้สลับไปเรื่อย จนกว่าเขาเป็นปกติ เมื่อเขาเป็นปกติตรงเนี้ย ชาฤาษีจะแทรกไม่ได้ นะครับมารจิตจะเข้ามาไม่ได้ ก็ไปทำเอา พอเข้าใจอย่างนี้
เข้าใจแล้วค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบ
เพราะฉะนั้นวันหลังจะไปเพ่งนะปุ๊บลืมตาเลย
ค่ะ
นะครับให้สภาวะเกิดสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมาใช้อายตนะเปิดขึ้นมา นะเดิมทีเป็นอายตนะปิดมาพอปิดปุ๊บ มารก็เข้ามาแทรกได้ เนื่องจากการเพ่ง จริงคิดว่าไม่เพ่งแต่จริงๆข้างในเขาเพ่ง นะครับเมื่อเขาเพ่งเราก็ต้องลืมตาให้เขาปลดปล่อย ตามธรรมชาติของเขา ก็จะรู้สึกดีขึ้นสบายขึ้นก็หลับตาเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
มีคำถามอีกไหม
ไม่มีเลยค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ท่านบุญธิดาสิริโภไคยนะผู้เดินมรรคในระดับ พระอนาคามี
ระดับปฐมฌาน
ในปฐมฌานสาธุ
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ